สวัสดีครับผม อ่า คลิปนี้เราจะมาดูในรูปแบบของรัฐธรรมนูญครับผมเนาะหมวดที่สิบครับผมเนาะอ่าหมวดที่สิบคือศาลครับผมเนาะบัญญัติเนื้อหาสาระไว้ว่าในรูปแบบนี้ครับผมมีการพิจารณาอรรถคดีเป็นอำนาจของศาลซึ่งต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายและในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์และ บรรดาศาลทั้งหลายจะตั้งขึ้นได้ ก็แต่โดยพระราชบัญญัติครับผมเนาะนี่ก็คือรูปแบบของศาลครับผมเนาะ ศาลครับผมเนาะหมวดที่สิบครับผมเนาะ ครับผมมีบัญญัติไว้ว่ายังไงครับผมเนาะก็แตกย่อยมาในรูปแบบของศาลยุติธรรมครับผมเนาะอ่าศาลยุติธรรมศาลยุติธรรมมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีทั้งปวงเว้นแต่คดีที่มีรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติให้อยู่ในเขตอำนาจศาลอื่นศาลยุติธรรมได้แก่ศาลอาญาศาลแพ่งศาลแรงงานศาลภาษีอากรศาลเยาวชนและครอบครัวครับผมเนาะศาลทรัพย์สินทางปัญญาศาลล้มละลายครับผมเนาะนี่คือรูปแบบของ ห้าจุดหนึ่ง ของศาลยุติธรรมครับผมเนาะนี่กระบวนการศาลยุติธรรมครับผมเนาะเอาต่อมา ห้าจุดสอง ครับผมศาลปกครองศาลปกครองคืออะไรศาลปกครองคือรูปแบบของอ่ามีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีปกครองอ่าตามพระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองครับผมเนาะ แล้วต่อมาในรูปแบบของ ห้าจุดสาม ครับผมเนาะเอาเข้าไปในสภาเลยก็ดีครับผมเนาะอ่ามันมันต้องมีในรูปแบบของพระราชบัญญัติครับผมเนาะ มีกลไกมันต้องเปลี่ยนระบบโครงสร้างของสภาอีกก็ย้อนเข้าไปอีกครับผมเนาะก็เยอะพอสมควรครับเนาะเอาเข้าไปหมดเลยก็จะดีครับผมเนาะมีศาลทั้งปกศาลปกครองศาลยุติธรรมศาลอ่าต่อมาศาลทหารครับผมเนาะก็ดีเลยศาลทหาร ห้าจุดสาม ครับผมเนาะ อ่ามีอะไรบ้างครับผมศาลทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาที่ผู้กระทำความผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารและคดีอื่น ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ในรูปแบบของทหารแก่ก็มีครับผมเนาะอ่าครับผมมาดูหมวดที่เอ่อสิบเอ็ดกันครับผมเนาะอ่าก็เป็นอีกคลิปหน้าครับผมเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมเนาะว่ามีประมาณนี้ครับผมเนาะหมวดที่สิบของศาลครับผมเนาะหมวดที่สิบของศาลก็มีเอ่อประมาณนี้ครับศาลยุติธรรมศาลการปกครองศาลทหารครับผมเนาะก็แปลกย่อยลงไปเรื่อยๆแล้วถ้าจะเอาเราอธิบายจริงๆจังมันก็นานพอสมควรครับผมเนาะก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมเนาะตามบัญญัติรัฐธรรมนูญนี่แหละครับเราก็อ่านไปพินิจพิจารณาไปพินิจพิจารณาไปครับผมเล็กๆน้อยๆครับผมเนาะอ่ามันเป็นอันนี้ในรูปแบบนี้ถ้าเราเป็นศาลปกครองจริงๆจังมันจะ ยากมากที่จะเข้านี่ครับผมเนาะก็เป็นเรื่องครับผมเนาะ ครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ